คนจีนสอนลูก ห้า ข้อพื้นฐานที่หลายๆคนคงเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ แล้วต้องบอกก่อนว่า ห้า ข้อนี้ก็จะเป็นพื้นๆ แต่ว่าจะมาชี้ให้เห็นชัดๆว่า เริ่มต้นแบบไหนยังไงนะคะ เป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เกิดมาเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสังคมไต้หวันหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมของที่นี่นะคะ จะไม่นิยมจ้างแจ๋ว ส่วนใหญ่ที่จ้างคนงานต่างด้าวมาก็จะจ้างมาดูคนแก่หรือว่าคนป่วยนะคะ แต่ว่า บางคนที่มาทำงานที่ไต้หวันแล้วเจอเฒ่าแก่ที่ไม่ค่อยดีหน่อยก็จะใช้ทำงานบ้านทุกอย่างนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สังคมไต้หวันหรือว่าครอบครัวคนไต้หวันคนจีนนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของสะใภ้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสะใภ้ลำดับที่เท่าไหร่ก็ตามนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของผู้หญิงทำความสะอาดบ้านทำงานบ้าน แล้วพอคุณมีลูกหรือว่ามีพี่น้อง ก็จะแบ่งงานกันทำกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ สอนตั้งแต่เด็กเลยว่าคุณต้องทำหน้าที่นู่นนี่นั่น แบ่งๆกันทำนะคะ นี่คือการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ ให้เด็กๆรู้จักความขยัน คือมีทำตามหน้าที่ที่คุณได้รับผิดชอบนั่นแหละนะคะ ข้อสองนะคะ คือความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ก็รวมถึงสามข้อก็คือการที่ไม่พูดโกหกนะคะ มีอะไรก็คือให้บอกมาตรงๆ แล้วก็ไม่คดโกง แล้วก็ไม่ลักขโมยนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะเน้นจะสอนเรื่องของการที่จะ ไม่ลักขโมยนะคะ คือถ้าเกิดเราให้เขาพอในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เด็กๆจะไม่มีนิสัยลักขโมยนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่คนที่ขาดถึงลักขโมยถูกไหมคะ คือถ้าเขาพอใจในสิ่งที่เขามี สอนให้เขาพอใจ สอนให้เขาภูมิใจและได้ในสิ่งที่เขาต้องการอยากได้เนี่ย การลักขโมยเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ข้อสามนะคะ คือการประหยัด คำว่าประหยัดในที่นี้ก็คือ ถ้าเกิดจริงๆแล้วสังคมไต้หวันหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมของเขาเนี่ย การซื้ออาหารมากิน ถ้าใคร เคยมาไต้หวันเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะคะ คน คนจีนเนี่ยเขาจะซื้ออาหารแต่พอกิน ไม่ได้เหลือหรือว่าไม่ได้ซื้อมาเยอะแยะเพื่อจะเผื่อใครนะคะ อย่างเวลาไปที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะซื้อแค่แค่พอเขาอิ่มอะค่ะ ไม่ ถ้าเกิดจะเอาไปฝากเพื่อนหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะถามก่อนว่า เอ้ย กินหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายังก็ซื้อ ถ้าไม่ ถ้ากินแล้วหรือว่าไม่ได้ถามเนี่ยเขาจะไม่ซื้อนะคะ ถามก่อนถึงซื้อ แล้วสอนเด็กๆสอนยังไงก็คือทำเป็นตัวอย่าง ทำให้ดูที่บ้านนะคะ ว่าเวลาทำกับข้าวมื้อนึงเนี่ย เราจะทำกันแค่พอกินแล้วกินหมดนะคะ ไม่มีการที่จะทำอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็เททิ้งแบบนั้นไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่มีเลย ไปขอยกตัวอย่างพี่คนหนึ่งนะคะ พี่คนนี้เป็นพี่สะใภ้ญาติกันเนี่ยนะคะ คือบ้านเขาเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมู สามพัน ถึง สี่พัน ตัวนะคะ พี่สะใภ้เนี่ยมีลูกสามคน ลูกชายสองคน ลูกสาวคนหนึ่ง แล้วไปมาใหม่ๆก็จะเห็นพี่แกคือซื้ออาหารเช้าเนี่ยให้ลูกสามคนกินนะคะ ก่อนส่งไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วพอลูกกินหมดแล้ว ไม่ใช่กินหมดนะคะ กินอิ่มแล้วเนี่ย แกก็จะเอาที่ลูกกินเหลือเนี่ยมากิน คือจะไม่ทิ้งขว้างหรือว่า คือซื้อของตัวเองแล้วก็ลูกกินเหลือก็ทิ้งเนี่ยไม่นะคะ คือเป็นคนที่รวยแล้วก็ประหยัดมัธยัสถ์มากๆนะคะ เขาจะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นๆที่ที่เขามีอยู่นะคะ จริงๆแล้วนิสัยของคนจีนนะคะ เขาจะซื้อสินค้าตามคุณภาพคุณสมบัติและประโยชน์ที่ได้รับจากสิ่งนั้นๆนะคะ อย่างเช่นว่ากระเป๋าเนี่ย คือซื้อกระเป๋ามาใบเนี้ย เขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ คือจะไม่ค่อยเห็นว่า เอ้ย เขาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าสรรหาแบรนด์เนมมาประดับตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ คือเขาจะถูกปลูกฝังว่าให้เก็บเงินถูกไหม ให้เก็บก่อนใช้แล้วก็ประหยัดนะคะ ก็คือจะเห็นคุณค่าของเหล่านั้นที่เราซื้อมาคือเราจะซื้อของใช้หรือว่าใช้ของไม่เกินรายได้ที่เราได้รับอะค่ะ นี่คือสิ่งที่เห็นนะคะ น่าจะเอาเป็นตัวอย่างนะ ข้อสี่เนี่ยความอดทน คืออดทนเราจะสอนยังไง เพราะว่าเด็กสมัยนี้อะคือเขาไม่ได้เจอความยากลำบากอะไรมาแล้ว แต่เขาจะสอน แล้วเราเราคนจีนเนี่ยจะสอนให้เขาเห็นความยากลำบากของเราในอดีตของคนแก่หรือว่าคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่สร้างฐานะตั้งแต่ในอดีตนะคะ ให้เขาเห็นว่าเราเขาลำบากมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดลูกหลานของเราเจออะไรในอนาคตที่มันลำบากแบบนี้ ให้จงรู้ไว้เถอะว่าคนรุ่นก่อนน่ะเขาลำบากกว่านี้เยอะ ให้เราอดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะ ข้อห้า ความกตัญญูนะคะ คนจีนเนี่ยเขากตัญญูกับทุกคนที่มีพระคุณนะคะ ไม่ใช่จะกตัญญูแต่กับพ่อแม่หรือว่าเอ่อพี่น้องญาติเรานะคะ แล้วคนจีนมีอยู่คำหนึ่งที่เขาจะพูดกันบ่อยก็คือ คนที่เลี้ยงมามีพระคุณมากกว่าคนที่คลอดออกมา เข้าใจคำนี้ไหมคะ ก็คือว่าพ่อแม่คุณที่คลอดคุณออกมาเนี่ยยังมีพระคุณไม่เท่ากับพระพระคุณของคนที่เลี้ยงคุณมาค่ะ ป้าเอได้ยินมาอย่างนี้จริงๆนะคะสำหรับเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงเนาะแล้วเขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณกับคนที่เลี้ยงเขามานะคะ การตอบแทนความกตัญญูของคนจีนที่สอนลูกนะคะ เขาไม่ได้สอนลูกเขาให้โตขึ้นต้องทำงานมาหาเลี้ยงพ่อแม่ คำนี้ป้าเอไม่เคยได้ยินเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจีนส่วนใหญ่จะมีเงินเก็บเพื่อเลี้ยงตัวเองในยามชรา เขาก็เลยสอนให้ลูกแค่ว่าลูกต้องตั้งใจเรียนแล้วถามตัวเองว่าชอบเรียนอะไร โตขึ้นจะใช้วิชาที่เรียนนี้ทำมาหากินยังไง ให้ดูแลตัวเองและครอบครัวของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมางอมือขอเงินจากพ่อแม่ในยามที่พ่อแม่ปลดเกษียณแล้ว ป้าเอไม่ได้สอนให้เพื่อนๆหรือว่าใครหลายๆคนไม่ใช่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ คือมันเป็นหลักอย่างหนึ่งที่คนจีนเขาสอนมาแบบนี้จริงๆ สิ่งที่ป้าเออยากจะแนะนำก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถสอนลูกเราได้แบบนี้ ก็คือว่าเราต้องสร้างหลักสร้างฐานของตัวเอง ให้มีเงินเพื่อใช้ในยามเกษียณ แล้วก็เริ่มสอนลูกของเราเนี่ยแบบนี้คือให้เขาหาเลี้ยงตัวเองได้ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยภาวะเงินเฟ้อมันมาอยู่แล้วใช่ไหมคะสำหรับเรื่องการเงินเนี่ยป้าเอก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคะ นี่คือ ห้า ข้อพื้นฐานที่คนจีนสอนลูกนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ